คุณผู้ชมคะ ไข่ไก่ที่ปนเปื้อนสารฟิโปรนิลจำนวน 150,000 ฟอง ล้วนมีตัวอักษร C เป็นตัวสุดท้ายในเลขล็อต แต่แท้จริงแล้วตัวอักษรบนไข่ไก่แต่ละฟอง ซ่อนความลับเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงไก่เอาไว้ โดยแบ่งออกเป็น 5 ระดับดังนี้ O หมายถึง Organic ใช้วิธีการเลี้ยงไก่แบบปล่อยให้เดินตามธรรมชาติ พร้อมให้อาหารสูตรอินทรีย์ ต่อมา F หมายถึงเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระ และ B หมายถึงเลี้ยงไก่ในโรงเรือนแบบไม่ใช้กรงส่วน
那这个是用人的角度去养它，
E หมายถึงเลี้ยงไก่ในกรงใหญ่ที่ปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ดีขึ้น
所以它都是机械化的，是为了要省工省时。
และสุดท้าย C คือวิธีการเลี้ยงไก่แบบระบบกรงตับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดสำหรับวิธีการเลี้ยงแบบ C ไก่จะถูกขังในกรงเหล็กหลายแถว เสียงดังสกปรก และมีพื้นที่จำกัด ทำให้ไข่ที่ออกมามีโอกาสปนเปื้อนขนและมูลไก่ หลังจากเก็บไข่ด้วยเครื่องจักรแล้ว จะต้องผ่านการล้างและคัดแยกจากโรงงานก่อน จึงจะสามารถประทับเลขล็อตได้
它在找虫子吃啊。
ขณะที่ไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยอิสระหรือปล่อยเดินตามธรรมชาติ
相当它身子也是非常干净的。
จะสามารถเดินเล่นกลิ้งตัวบนพื้นทราย ทำความสะอาดด้วยตนเอง กินอาหารดื่มน้ำและออกไข่ตามธรรมชาติ ไก่แบบนี้ไม่เครียดอารมณ์ดี ทำให้ไข่ที่ออกมาสะอาดกว่า ไข่ประเภทนี้จะมีตัวอักษรคือ F ซึ่งวิธีการเลี้ยงไก่ที่แตกต่างเหล่านี้จะถูกระบุด้วยตัวอักษรที่แตกต่างกัน และถูกประทับอยู่บนเปลือกไข่ดังนั้นเมื่อซื้อไข่ไก่ให้ลองสังเกตดูว่ารหัสคืออะไรเพื่อให้ทราบว่าไข่ไก่ในกล่องที่ถืออยู่มาจากการเลี้ยงแบบใด
它可以自动巢哈，有睡觉区、生蛋区，它唯一就是不能跑去外面。
ปุณรัตน์ ชาญชัยเมธาวัฒน์รายงาน